สำหรับ กิจกรรมของเรานะคะที่ จะจัดขึ้นณตรงนี้นะคะวันนี้ขออนุญาตแจ้งกำหนดการนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่
ช้างประกาศยุทธหัตถี ของสมเด็จพระนเรศวร พอสมัยรัชกาล เพราะว่าในที่เขาอยู่เองอาหารไม่เพียงพอแล้วเขาเลยต้องลงมา แต่ปัญหาดังกล่าว มาก ตั้งแต่ระดับเราคนพื้นธรรมดาสามัญชนจนถึง ชั้นเจ้าสมเด็จราชินีหรือในหลวง ถ้าเราสังเกตว่าสมัยไหนหรือต่างๆที่เรามีอยู่ในสวนสัตว์นะครับต่อไปผลิตภัณฑ์ดังกล่าวจะออกมาเรื่อยๆซึ่ง ในการสร้างเมล็ดพันธุ์องค์ความรู้ของการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยก็สะดวกกับการเที่ยวต่างๆขอบคุณมากครับผม
เกษตรสมบูรณ์นะคะท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.นะคะท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะแล้วก็สื่อมวลชนครูบาอาจารย์นะคะขออนุญาตเรียนเชิญให้นะคะก็ได้ไปสังเกตดูนะคะมีข้าวโพดนะคะถั่วฝักยาวนะคะแก้วมังกรไทย
ส่งป้อนเลยส่งป้อนได้เลยลูก โอ้โห
นะคะมะพร้าวอ่อนนะคะมีอ้อยมี
คงงั้นผอคงงั้น ชอบกินแครอทชอบแครอทก็ไม่บอกให้อย่างอื่นได้กินเลย
คุณยายมาลีชอบแครอท
ค่ะ
คุณยายมาลี
ให้พอนะครับ
แกเนี่ย ที่เราเตรียมมะม่วงบอกมะม่วงบอกนี่แหละ แล้วแกเนี่ยเอามาผสมกับหน้านี้ก็ได้ แต่ว่าเราซื้อดินมา
มีถุงมือด้วย